ชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อชุดว่านะครับสัญญาเดือนหกนะครับของคุณครูสิพัตตานะครับในชุดอนุบาลสามนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอนุบาลสาม ครับตอนนี้ซื้อพวงมาลัยได้เลยนะครับในส่วนของอนุบาลสามนะครับ ครับหรือว่าทุกท่านจะร่วมสนุกกับนะครับ น้องๆลูกๆของเราได้เลยนะครับ
โอฮะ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 โอ
ตั้งแต่เปิดมายังไม่ได้เรียนเลยนะครับเนี่ยซ้อมอยู่เนี่ย ทุกทุกเย็นเลย
นอเจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็ร้อย
เฮ้ย เฮ้ย
ฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน
เฮ้ยเฮ้ย
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอฮะโอ ละนอ โอ ละนอ พินยังโตตีตองยังโตตีตองยังโตตีตอง เฮายังห่าวยังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย หายคืนหวนมาแผ่นดินอีสา
เอ้า
น บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
สังเกตรองเท้าชมพูนะครับ
บังไฟคอยฝนมันตก
มีคนเต้น อยู่ทางหน้าด้านหน้าด้วยนะครับ
อ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้ก็แต่งเป็นหน่วยตกอุยอุยให้ก็ตุยเป็นหวีโอฮะโอ ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
สามารถซื้อพวงมาลัยนะครับของให้กับลูกๆของพวกเราได้นะครับ
อยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครากลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอฮะโอ ฮะโอ ก็จังว่าสาวสับน้อยสงกรานต์ได้ละคอยเจ้าบ่ตาวคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวโอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังห้ำฮ้อนนำเจ้าเด้ออายยังห้ำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า
เฮ้ยเฮ้ย คนที่สนุกกว่าเด็กๆก็คือผู้ปกครองนี่แหละดูดูแล้ว
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายคืนหวนมาแผ่นดินอีสา
โอ้
น บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตก
ถ้าจำท่าไม่ได้สังเกตแม่นะสังเกตแม่
อ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้ก็แต่งเป็นหน่วยตกอวยอวยให้ก็กลวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาลองและต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ โอฮะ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 โอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะครับนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะครับที่มีชื่อชุดการแสดงว่านะครับสัญญาเดือนหกนะครับ